สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับคลิปนี้มาดึกหน่อยนะครับ 3 ทุ่มเศษ22 กรกฎาคม 2566 ก่อนนอนครับผู้สูงอายุดูฟังคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับแนวคิด หรือว่าการเตรียมการของกระทรวงการคลังครับ ที่จะตัดงบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวยหรือผู้สูงอายุฐานะดีนะครับฐานะดีจนไปถึงผู้สูงอายุร่ำรวย ไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กระทรวงการคลังขณะนี้มีแนวคิดแบบนี้และเตรียมจะเสนอรัฐบาลชุดใหม่ เพื่อตัดงบประมาณไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ฐานะดีร่ำรวยเพื่อจะเป็นการประหยัดงบประมาณและเป็นการ ทำให้ระบบการคลังยั่งยืนและนำงบประมาณส่วนที่ประหยัดลงนี่กว่าครึ่งหนึ่ง หมายถึงปีหนึ่งเนี่ยจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ90,000 กว่าล้านถ้าไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวยเนี่ยจะประหยัดงบลงกว่าครึ่ง งบที่ประหยัดลงนี้เขาจะเอาไปทำอย่างอื่น โครงการอื่น ที่ยังขาดแคลนงบประมาณอยู่อันนี้ก็เป็นแนวคิดของกระทรวงการคลังปัจจุบันที่จะพยายามจะตัดงบไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวยนะครับ อันนี้กำลังเป็นข่าวกันอยู่ แต่ว่า จะตัดได้จริงๆหรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับรัฐบาล ชุดใหม่พิจารณากระทรวงการคลังก็อยากจะเสนอไปทำนองนี้ นะครับนี่ก็เป็นข่าวที่มีการเผยแพร่ทางสื่อต่างๆทั้งสื่อกระแสหลักสื่อทีวีจานดาวเทียมต่างๆมากมายนะครับ ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ความจริงกระทรวงการคลังเคยทำมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่ทำไม่สำเร็จ ท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือญาติพี่น้องของผู้สูงอายุฟัง เรื่องเกี่ยวกับการจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ เมื่อหลายปีก่อน ครั้งนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็น นายกรัฐมนตรีแต่ยังไม่ใช่ เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลคสช.รัฐบาลคสช.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขณะนั้น เป็นนายกแล้วก็มีกระทรวงการคลังรัฐบาลชุดนั้นรัฐบาลชุดคสช.พูดง่ายๆกระทรวงซึ่งก่อนจะเลือกตั้งประมาณ1 ปีนี่แหละ เขามีการรณรงค์กัน ว่า กระทรวงการคลังยุคนั้น ว่าจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเหมือนกันแต่ว่าติดขัดเรื่องกฎหมาย เพราะว่าตามกฎหมายผู้สูงอายุจะต้องได้รับเบี้ยยังชีพทุกคนนะ ตามกฎหมายนี่ ซึ่งกระทรวงการคลัง ในช่วงนั้นในรัฐบาลคสช.นั้น เขาใช้วิธีจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดย ให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะดี ผู้สูงอายุที่มีฐานะรวยเนี่ยมาทำเรื่องบริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติ นะครับ ก็คือกระทรวงการคลังขณะนั้น ขณะรัฐบาลคสช.นั้น จัดตั้งกองทุนผู้สูงอายุขึ้นมาจัดตั้งกองทุนเงินผู้สูงอายุ แล้วเชิญชวน ทำสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆอย่างมากมาย เพื่อให้ผู้สูงอายุที่มีฐานะดีและร่ำรวยขณะนั้นไปทำเรื่อง ขอบริจาคคือ ผู้สูงอายุน่ะ รับเบี้ยยังชีพอยู่ตามกฎหมายแต่ บริจาคคืนให้กับรัฐ เข้ากองทุนผู้สูงอายุ ก็จะ กระทรวงการคลังในครั้งนั้นก็คิดว่าจะประหยัดงบประมาณในส่วนที่จะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ รวยลงได้ นะครับ แต่ว่าไม่เหมือนครั้งนี้ ครั้งนี้นี่ ปีปัจจุบันปี 2566 นี่แนวคิดกระทรวงการคลังบอก ประหยัดงบลงกว่าครึ่งหนึ่งเพื่อให้ระบบการเงินการคลังยั่งยืน และนำงบที่เหลือ จากการจ่ายผู้สูงอายุ ที่ประหยัดงบลงกว่าครึ่งนี่ปัจจุบันนะแนวคิด จะเอาไปทำโครงการอื่นไปทำอย่างอื่นที่ยังขาดแคลน แต่ในรัฐบาลคสช.ครั้งนั้นกระทรวงการคลัง จะเอางบที่ผู้สูงอายุรวยนี่บริจาคคืนเข้ากองทุนผู้สูงอายุนี่ ไปจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่ยากจนให้ได้รับพันเท่ากันทุกราย ตอนนั้น ปีนั้นเป็นปีที่ก่อนเลือกตั้งประมาณ1ปี ก่อนเลือกตั้งปี62ประมาณ1ปี เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี61เอ้า จำไม่ง่ายเมื่อปี61กระทรวงการคลังเคยทำเรื่อง และ เชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุฐานะดีผู้สูงอายุร่ำรวยบริจาค เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ตัวเองได้รับเนี่ยกลับคืนเข้าเป็นเงินของรัฐเป็นเงินกองทุนผู้สูงอายุ เสร็จแล้วถ้าทำสำเร็จในครั้งนั้นกระทรวงการคลังคาดว่า จะนำเบี้ยยังชีพที่ผู้สูงอายุรวยบริจาคคืนเข้ากองทุนผู้สูงอายุนี่ โดยไม่รับนี่ เอางบส่วนนั้น มาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ยากจน กระทรวงการคลังคาดว่า จะมีงบประมาณเหลือจ่ายมากมายที่ผู้สูงอายุรวยบริจาคคืนเข้ากองทุน ผู้สูงอายุเสร็จแล้วจะเอางบส่วนนั้นมาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยตั้งเป้าว่าจะให้ผู้สูงอายุที่ เป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยขณะนั้น รับพันเท่ากันทุกคนไปเลย นะครับ ปรากฏว่าครั้งนั้น ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ทำไม่สำเร็จ เนื่องจากว่าอาจจะมีผู้สูงอายุ ที่ฐานะดีร่ำรวยไปทำเรื่องบริจาค เบี้ยยังชีพคืนไม่มากหรือยังไงก็ช่าง ก็ไม่ทราบ พอมีการเลือกตั้งปี 62 หลังการเลือกตั้ง รัฐบาลก็ไม่ได้พูดถึงเรื่อง ให้ผู้สูงอายุร่ำรวยไปบริจาค เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้ากองทุนผู้สูงอายุและนำงบส่วนนั้นมาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ยากจนให้ได้เป็นพันทุกคนเลยเนี่ย หลังเลือกตั้งไม่มีพูดอีกเลยหลังเลือกตั้งปี62นะครับแต่ว่าก่อนเลือกตั้งปี62กระทรวงการคลังในขณะนั้นทำเรื่องนี้ สรุปแล้วการจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวยเคยมีทำมาตามที่เรากล่าวมานี่ครับแต่ทำไม่สำเร็จไปแล้ว1ครั้งนะครับ แล้วทีนี้ ปี66นี่ หลังมีรัฐบาลใหม่นี่ คาดว่ากระทรวงการคลังก็จะทำไม่สำเร็จเช่นเดียวกัน เพราะว่าในการทำครั้งนี้ จะเป็นการ เสนอไปยังรัฐบาล ว่าตัดงบไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวย แล้วจะนำงบไป ทำด้านอื่นที่ยังขาดงบประมาณอยู่ และเป็นการทำให้ ระบบการเงินการคลังยั่งยืนเนื่องจากการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขณะนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างสูงปีละ 90,000 กว่าล้านนะครับ ทีนี้ในทัศนะของช่องตองพรพรหม ก็คาดว่ากระทรวงการคลังจะไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยเหตุผล มีอยู่ ด้วยเหตุผลประเด็นที่1การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นกฎหมายเป็นพรบผู้สูงอายุ ถ้าจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รายใดหรือกลุ่มใดก็แล้วแต่ก็จะต้องมีการแก้ไขกฎหมายก่อนเพราะฉะนั้นการแก้ไขกฎหมายไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้เวลาพอสมควร และถ้า รัฐบาลไม่เอาด้วย สภาผู้แทนราษฎรไม่เอาด้วยในการแก้ไขกฎหมายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยงดจ่ายกลุ่มที่รวยจ่ายเฉพาะกลุ่มที่ยากจนทำนองนี้ถ้าสภาผู้แทนราษฎร ออกกฎหมายไม่ผ่านก็ทำไม่ได้ หรือรัฐบาล ประเด็นที่หนึ่งมันเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ จะต้องแก้กฎหมายก่อน ถ้าไม่มีการแก้กฎหมายก็ทำไม่ได้แบบนี้นะครับประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเรื่องจะไม่ผ่านในระบบรัฐบาล ถ้ากระทรวงการคลังเสนอไปยังรัฐบาลเนี่ย คาดว่ารัฐบาลจะไม่เอาด้วย นะครับซึ่งปลัดกระทรวงการคลังก็เคยพูดออกสื่อไปแล้วว่าการจะเสนอไป ก็ ปลัดกระทรวงการคลังก็คิดเหมือนกันว่า อาจจะไม่ผ่านการพิจารณาเพราะจะกระทบหลายฝ่ายโดยเฉพาะกระทบผู้สูงอายุก็จำนวนหนึ่ง ก็จำนวนมากอยู่นะครับที่จะไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่ถ้านับว่าถ้าตั้งหลักเกณฑ์ขึ้นมาว่าผู้สูงอายุที่ฐานะดีร่ำรวยคืออะไร ผู้ คือใครฐานะเท่าไหร่อะไรรวยเท่าไหร่จึงจะไม่รับเบี้ยยังชีพนี่ และถ้าไม่ได้รับเบี้ยยังชีพจริงก็จะกระทบผู้สูงอายุมากอยู่ และที่สำคัญจะกระทบหลายฝ่ายโดยเฉพาะ พรรคการเมืองที่เขาได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนี่ โดยปกติแล้วเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยมีแต่จะเพิ่ม ถ้าจะไปตัดกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนี่ เกรงว่าพรรคการเมืองจะเสียคะแนนในการดำเนินงาน ก็คาดว่ารัฐบาลจะไม่เอาด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อคิดเห็นส่วนตัวของเรา เอาละครับ ในการจะไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แนวคิดของกระทรวงการคลังในครั้งนี้จะ ไม่จ่ายได้จริงๆหรือเปล่า ต้องติดตามข่าวกันต่อไปครับ แต่อย่างไรก็ตามค่ำคืนวันนี้ก็ นำเรื่องนี้มาพูดมาคุยเพื่อให้ทราบว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่ามีลักษณะแตกต่างกัน เพราะว่าครั้งนี้ จะตัดไม่จ่ายเลยแล้วเอางบไปทำอย่างอื่น แต่ครั้งก่อน ใช้วิธีจะให้ผู้สูงอายุไปบริจาคเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคืนกองทุนผู้สูงอายุครั้งก่อนนะครับ แล้วเอามาจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรายได้น้อยให้ได้พันทุกคนเสมอกันพันทุกคนเลย แต่ครั้งนั้นทำไม่สำเร็จครับ และครั้งนี้ ทางช่องของเราก็เชื่อว่า จะทำไม่สำเร็จอีกเช่นเดียวกันในการไม่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวยครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปและวันต่อๆไปครับ สวัสดีครับ